สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมา ทบทวนนะคะเนื้อหาของรายวิชาประวัติศาสตร์ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอให้นักเรียน ทำความเข้าใจด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนม หนึ่งเนี่ย กำลัง เป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านจากเด็กเด็กประถมขึ้นมาอยู่ใน ชั้นมัธยมซึ่งมัธยมเนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนที่แตกต่างจากประถมนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยคือการการสอบเนาะประถมเนี่ยเขาจะตัดเกรด เป็นปี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดเกรดเป็นปีเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะครูเนี่ยเขาจัดการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนเนี่ยเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะคะ โน่นค่ะ ท้ายของปีการศึกษาอ่าสอบท้ายของปีการศึกษานั้นๆเนี่ยในเดือนมีนาอย่างเงี้ยเขาจะสอบครั้งเดียว นะคะแต่ในส่วนของมัธยมเนี่ยที่ครูคอยถามอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะเรื่องงาน เอ่อ เรื่องการทำใบงานอะไรต่างๆนะคะครูแต่ละวิชาเนี่ย เพื่อให้เรียนมีคะแนนค่ะ นะคะ เราจะไม่ มัธยมเนี่ยจะตัดเกรดเป็นเทอม ซึ่งนักเรียนเนี่ย ต้องปรับตัวนะคะ ในการเรียนการสอน ซึ่งใน ยุคโควิดเนี่ย มันมันยากใช่ไหมคะบางคนก็ไม่เข้าใจเนื้อหาอาจจะยาก นักเรียนต้องมีความพยายามนะคะอ่ะในส่วนของวิชาประวัติศาสตร์ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ย ที่เราเรียนไปแล้วเนี่ย เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ทบทวนนะคะประวัติศาสตร์กาลเวลาและวิธีการทางประวัติศาสตร์เรื่องที่ออกข้อสอบเนี่ยมันจะออก ออกง่ายๆนะคะไม่ยากส่วนใหญ่จะอยู่ในหนังสือให้เรียนกลับไปทบทวนนะคะอันนี้ครูทบทวนให้อีกทางนึง เนื้อหาอาจจะไม่ละเอียดให้เรียนไปดูในหนังสือนะคะการแบ่งเวลา ทางประวัติศาสตร์และการนับศักราชในประวัติศาสตร์ไทยนะคะการแบ่งเวลาทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นก่อนประวัติศาสตร์แบ่งเป็นยุคต่างๆยุคหินยุคโลหะ นะคะยุคที่กำลังมีเครื่องมือยุคหินเนี่ยก็คือมนุษย์เนี่ยกำลังสร้างเครื่องมือ ในการประกอบอาชีพ จากหินนะคะยุคโลหะก็เป็นยุคที่ สร้างเครื่องมือจากโลหะจากเหล็กแล้วก็มีการ เริ่มมีการประดิษฐ์ ตัวอักษรจดบันทึกข้อมูลต่างๆนะคะ อันที่สองการนับศักราช นับศักราชก็จะเป็นนับศักราชแบบ แบบไทยแล้วก็แบบสากลเนาะแบบไทยแบบสากลแบบไทยก็คือพศพุทธศักราชจุลศักราชอย่างนี้เป็นต้นนะคะแบบสากลที่เรียนเห็นอยู่ที่เราได้เรียนรู้กันเนี่ยก็จะเป็นคศคริสตศักราชอันนี้คือการเป็นการนับแบบสากลก็คือเริ่มใช้ในของศาสนาคริสต์นะคะ อีกเรื่องนึงก็คือการศึกษาประวัติศาสตร์และวิธีการทางประวัติศาสตร์ ในเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์คืออะไร อาทิตย์แรกนะคะที่เราเปิดเทอมมาเนี่ยครูสอนไปแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์ก็คือเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วเป็นเรื่องราวในอดีต ที่มีความสำคัญนะคะ ในถิ่นที่ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยเราควรศึกษานะคะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เอ่อเป็นหลักฐาน ที่เป็นลายลักษณ์อักษร เป็นหลักหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็เป็นพวกโบราณคดีอย่างนี้นะคะเป็นศิลาจารึกอย่างนี้นะคะหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็จะเป็นพวก ข้าวของเครื่องใช้ นะคะ นี้ที่นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็หน่วยการเรียนรู้ที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองที่ครูจะออกเนี่ยคือเรื่องของพัฒนาการของรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยนะคะอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ภูมิประเทศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ก็จะเป็น แบ่งเป็นภาคพื้นทวีปเป็นหมู่เกาะ ลักษณะก็คือภาคพื้นทวีปพวกนี้จะเป็นพวกภูเขาสูงเป็นที่ราบนะคะเป็นหุบเขา ที่ราบลุ่มมีแม่น้ำไหลผ่าน ในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะประชากรส่วนใหญ่ของแต่ละภูมิภาคเนี่ยมีอาชีพเกษตรกรรม ยกเว้นที่เป็นหมู่เกาะนะคะ หมู่เกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็จะเป็นแหล่งของ เป็นศูนย์กลางของการคมนาคมขนส่งการค้าทางทะเล คนที่อยู่อาศัยในหมู่เกาะก็จะมีอาชีพเป็นชาวประมงนะคะลักษณะภูมิอากาศก็จะเป็นพวก มีฝนตกชุกนะคะเป็นภูมิภาคที่มีเขตเป็นเขตร้อนนะคะเนื่องจากมีลมมรสุมนะคะ มนุษย์ ที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานเนี่ยมีหลายเผ่าพันธุ์นะคะยกตัวอย่างเช่นพวก ออสตรอยมองโกลอยอย่างนี้นะคะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยโดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย ยังไม่มีหลักฐานที่แบบ มาอิงแน่นอนนะคะว่า คนไทยเนี่ยมาจากไหนเป็นเชื้อสายอะไรนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นมองโกลอยนะคะเป็นพวกผมดำ ผิวเข้มนะคะ การความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะมีพืชพันธุ์ธรรมชาติที่หลากหลายมีเครื่องเทศ มีชายฝั่งการประมงชายฝั่งที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะมีปลาชุกชุมเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งผลให้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ทำให้มีชาวต่างชาติ เข้ามา มีความสัมพันธ์นะคะ เยอะแยะมากมายตั้งแต่ในสมัยอดีตเนาะ พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยในเรื่องเอ่อเราจะแบ่งกลุ่มรัฐต่างๆออกเป็นแต่ละที่แต่ละที่นะคะในภูมิภาคเนี่ย อันแรกนะคะกลุ่มรัฐกลุ่มรัฐทางตะวันตกของภาคพื้นทวีปเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในอาณาจักรศรีเกตศรีเกษตรนะคะเป็นอาณาจักรที่มีขนาดใหญ่ นะคะมีอารยธรรมของศาสนาฮินดู แล้วก็ในศาสนาพุทธนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในแถบ ทิเบตนะคะพม่า นะคะอันที่สองกลุ่มรัฐทางตอนกลางของภาคพื้นทวีปเนี่ย จะเป็นพวกลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะแม่น้ำลุ่มแม่น้ำโขงแม่น้ำชีนะคะ มีอาชีพคนส่วนใหญ่มีอาชีพเพาะปลูกนะคะ มีการคมนาคมขนส่ง ที่สะดวก นะคะโดยเฉพาะ ในอาณาจักรทวารวดีนะคะทวาทวารวดี คืออยู่ตอนกลางนะคะ ไทยพม่าลาวอย่างนี้นะคะ สามกลุ่มรัฐทางตอนทางตะวันออกของภาคพื้นทวีปส่วนใหญ่จะเป็นอาณาจักรฟูนันนะคะ มีแม่น้ำโขง ในการหล่อเลี้ยงชีวิตนะคะมีการเพาะปลูกขนาดใหญ่ประชากรมีความหนาแน่น ที่ไหนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะประชากรจะหนาแน่น จะเป็นพวก ในอาณาจักรฟูนันนะคะเขมรลาวอย่างนี้นะคะ อันสุดท้ายกลุ่มรัฐในเขตหมู่เกาะและช่องแคบมะละกาจะเป็น อาณาจักรศรีวิชัยนะคะ ลังกาสุกะอย่างนี้นะคะเกาะชวาเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่าง อินเดีย อาหรับจีนอย่างนี้นะคะ อันนี้คือรัฐในหมู่เกาะ ตอนนี้หมู่เกาะมะละกาเนี่ย ได้รับความสนใจมากนะคะ เดือนสุดไม่ใช่เดือนสุดท้ายในเดือนสิงหาเรา เรียนเกี่ยวกับอิทธิพลความเชื่อและลัทธิของศาสนา ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในสมัยอาณานิคม พัฒนาการของรัฐแล้วก็รัฐในแหลมมาลายูนะคะ อิทธิพลความเชื่อและลัทธิของศาสนาเนี่ย จะเกี่ยวข้องกับ ภูมิปัญญาประเพณีท้องถิ่นเนาะ แล้วก็ส่วนแล้วก็อันสุดท้ายเราจะเรียนเกี่ยวกับ ประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งเยอะพอสมควรนะคะ นักเรียนได้ได้ข้อสอบไปแล้วนะคะ ขอนักเรียนตั้งใจทำและได้ ให้ได้คะแนนเยอะที่สุดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ